การใช้งาน Adobe Premiere Pro สำหรับผู้เริ่มต้นอาจจะดูซับซ้อน เพราะเครื่องมือเยอะ แต่ถ้าเข้าใจลำดับการทำงานหลักๆ แล้ว จะทำให้เริ่มต้นได้ง่ายมากครับ นี่คือสรุปวิธีการใช้งานแบบ step by step ตั้งแต่เริ่มจนจบงานครับ 1. การสร้างโปรเจกต์ใหม่ New Project เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา กดปุ่ม New Project Name ตั้งชื่อโปรเจกต์งานของคุณ Location เลือกโฟลเดอร์ที่จะบันทึกไฟล์งาน Save กดโอเค ค่าอื่นๆ ส่วนใหญ่ใช้ค่า default ได้เลยครับ 2. ทำความรู้จักหน้าต่างโปรแกรม Workspace หน้าจอปกติจะแบ่งเป็น 4 ส่วนหลักๆ ที่ต้องรู้ 1. Project Panel ซ้ายล่าง คือห้องเก็บของ เอาไว้ใส่ไฟล์วิดีโอ เสียง รูปภาพที่เรานำเข้ามา 2. Source Monitor ซ้ายบน คือจอสำหรับดูตัวอย่างวิดีโอต้นฉบับก่อนจะลากลงไปตัดต่อ 3. Timeline ขวาล่าง คือโต๊ะทำงาน คือหัวใจหลัก เราจะลากคลิปมาวาง เรียง ตัด ต่อ ใส่เพลงกันที่นี่ 4. Program Monitor ขวาบน คือจอแสดงผลงานจริงที่เรากำลังตัดต่ออยู่ ผลลัพธ์สุดท้าย 5. การนำไฟล์เข้า Import Media วิธีที่ง่ายที่สุดคือ เปิดโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์แล้ว ลากไฟล์ วิดีโอ เพลง รูป มาใส่ในช่อง Project Panel ซ้ายล่างได้เลยครับ 6. เริ่มตัดต่อ Editing สร้าง Sequence ลากไฟล์วิดีโอจากช่อง Project Panel ไปวางใน Timeline แถบยาวๆ ด้านขวาล่าง โปรแกรมจะตั้งค่าขนาดภาพให้ตรงกับวิดีโอเราอัตโนมัติ เครื่องมือที่ใช้บ่อยที่สุดต้องจำคือ 1. Selection Tool คีย์ลัด V เมาส์ลูกศรปกติ ใช้สำหรับจับ ลาก ย้ายคลิป 2. Razor Tool คีย์ลัด C รูปใบมีดโกนใช้สำหรับหั่น หรือตัดคลิปให้ขาดออกจากกัน วิธีตัดคือ กด C แล้วคลิกตรงช่วงเวลาที่ต้องการตัดบนคลิป กด V เพื่อกลับมาเป็นลูกศร แล้วคลิกเลือกส่วนที่ไม่ต้องการ กดปุ่ม Delete บนคีย์บอร์ด ลากคลิปที่เหลือมาชนกันเพื่อไม่ให้ภาพจอดำ 7. การใส่ข้อความ Text กดเครื่องมือ Type Tool รูปตัว T หรือคีย์ลัด T คลิกที่หน้าจอ Program Monitor จอขวาบน แล้วพิมพ์ข้อความได้เลยครับ ปรับแต่งฟอนต์ สี ไปที่เมนู Windows ด้านบนสุด เลือก Essential Graphics จะมีแถบเมนูโผล่ขึ้นมาทางขวา ให้เราเปลี่ยนฟอนต์ ขนาด และสีได้ตามใจชอบครับ 8. การใส่ Transition ฉากเปลี่ยนภาพ เพื่อให้การตัดภาพดูนุ่มนวลขึ้น ไปที่ช่อง Project Panel ซ้ายล่าง มองหาแถบ Effects ถ้าไม่เจอให้กดลูกศร Double Greater Than เลือก Video Transitions เลือก Dissolve เลือก Cross Dissolve ลาก Cross Dissolve ไปวางคร่อมระหว่างรอยต่อของคลิป 2 คลิปใน Timeline 9. การปรับเสียงเบื้องต้น ในไทม์ไลน์แถบที่เป็นเสียงจะอยู่ด้านล่าง Audio Track คุณสามารถขยายแถบเสียงให้ใหญ่ขึ้น จะเห็นเส้นสีขาวพาดกลาง ใช้เมาส์ลากเส้นสีขาวขึ้น ดังขึ้น หรือลง เบาลง 10. การบันทึกไฟล์ไปใช้งาน Export เมื่อตัดต่อเสร็จแล้วต้องแปลงไฟล์เป็น MP4 เพื่อเอาไปลง YouTube หรือ Facebook ให้ไปที่เมนูไฟล์ เลือก Export เลือก Media หรือกด Ctrl M Format เลือกเป็น H.264 นี่คือ Format มาตรฐาน MP4 Preset เลือกเป็น Match Source High Bit Rate เพื่อให้ชัดเหมือนต้นฉบับ Output Name คลิกที่ชื่อสีฟ้าเพื่อตั้งชื่อไฟล์ และเลือกที่ Save กดปุ่ม Export ด้านล่าง รอจนเสร็จ คีย์ลัดที่ควรจำให้ขึ้นใจช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น 10 เท่า Space Bar เล่น หยุดวิดีโอ Ctrl Z ย้อนกลับ Undo เวลาทำผิด V เครื่องมือจับ ย้าย C เครื่องมือตัด Ctrl S Save Project กดบ่อยๆ กันโปรแกรมค้าง ลองเริ่มจากโปรเจกต์สั้นๆ สัก1นาที ตัดชนกันง่ายๆ ใส่เพลง ใส่ข้อความดูก่อนครับ พอคล่องมือแล้วค่อยไปศึกษาเรื่องเอฟเฟกต์หรือการแก้สี Color Grading ต่อไปครับ
ค่ะพี่กิตค่ะ เดี๋ยวบีจะมีแบบทดสอบให้ทุกคนทำเล็กๆ